มาติดตามวันนี้ครับปิดท้ายกันเรื่องของราคาข้าวกันบ้าง
ค่ะ
พาณิชย์จังหวัดพิจิตรครับออกตรวจติดตามสถานการณ์การรับซื้อผลผลิตข้าวเปลือกปี 2566 หลังราคารับซื้อเริ่มขยับสูงขึ้นครับ นายพิชัยเมืองมัจฉาพาณิชย์จังหวัดพิจิตรลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การรับซื้อข้าวเปลือกนาปรังฤดูการผลิต 66 นะครับของผู้ประกอบการโรงสี TBS Rice Mills เลขที่ 999 หมู่ 18 ตำบลเนินปออำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรเพื่อให้เกษตรกรได้รับความเป็นธรรมในการจำหน่ายข้าวเปลือกทั้งการวัดความชื้นข้าวเปลือกการหักลดน้ำหนักสิ่งเจือปนพร้อมเผยว่าราคารับซื้อในปีนี้ค่อนข้างสูงกว่าปีที่แล้วประมาณ 20-25% เน้นย้ำเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในเรื่องของการเก็บเกี่ยวข้าวต้องอายุได้น้ำหนักได้ความชื้นได้ตามเงื่อนไขของท่าข้าวหรือว่าโรงสีไม่ต้องรีบเก็บเกี่ยวข้าวซึ่งนอกจากน้ำหนักและความชื้นจะได้ไม่ตรงตามเงื่อนไขแล้วอาจจะได้ราคาน้อยกว่าที่เงื่อนไขกำหนดด้วยครับ
โดยในช่วงนี้ค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิจิตรและสำนักงานช่างตวงวัด 1-8 พิจิตรค่ะจะออกสุ่มตรวจตาชั่งโรงสีเป็นประจำเพื่อให้ได้มาตรฐานค่ะเนื่องจากขณะนี้เกษตรกรเริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตออกสู่ตลาดประมาณ 60% แล้วและยังคงเหลือที่ยังไม่เก็บเกี่ยวอีก 40% ค่ะโดยราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้น 15% ราคาสูงสุดอยู่ที่ 12,000 บาทต่อตันและคาดว่าราคาจะคงที่ไปตลอดเดือนสิงหาคมนี้ค่ะโดยทางโรงสีจะจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้นด้วยนะคะ